สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ganda Jaratram สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาปี สามหมู่หนึ่ง รหัส ศูนย์สามหนึ่ง วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายและสาธิตสัญญาณธงของผู้ช่วยผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง สัญญาณธงลูกออกข้างสนาม ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะชี้ทิศทางให้กับทีมที่ได้สิทธิ์ในการทุ่ม สอง สัญญาณธงลูกฟาวล์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินสามารถยกธงลูกกระทำฟาวล์ได้ในระยะ สิบ หลา โดยจะสะบัดธงขึ้นเหนือศีรษะ แขนชิดลำหู และชี้ไปยังฝ่ายที่กระทำฟาวล์ สาม สัญญาณธงลูกเตะจากเส้นประตู ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะชี้สัญญาณธงกรอบเขตประตู เพื่อให้สิทธิ์ในการเตะจากประตู สี่ สัญญาณธงลูกตั้งเตะจากมุมธง ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะชี้สัญญาณธงไปที่บริเวณเขตมุมธง ห้า สัญญาณธงการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงด้วยมือทั้งสองให้เหนือศีรษะ รอการแจ้งให้กับผู้ตัดสินได้รับว่ามีการเปลี่ยนตัว หก สัญญาณธงลูกล้ำหน้า ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงขึ้นเหนือศีรษะ และเมื่อได้รับสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสิน ให้ผู้ช่วยผู้ตัดสินลดระดับธงลงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น ล้ำหน้าระยะใกล้ ล้ำหน้าระยะกลาง ล้ำหน้าระยะไกล เจ็ด สัญญาณธง ลูกที่เป็นประตูไม่ชัดเจน ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไปบริเวณเส้นประตู แล้วแจ้งให้กับผู้ตัดสินโดยสัญญาณธง เมื่อผู้ตัดสินเห็นสัญญาณธง ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะลดธงลง และเคลื่อนที่ไปบริเวณเส้นเขตแบ่งแดน